กำเนิดอักษรไทย เล่นไฟลอยกระทง สริพงษ์แหล่งเก็บน้ำ ลายครามสังคโลก มรดกโลกล้ำค่า พระแม่ย่าพ่อขุนราม ของงามตู้ไม้แกะสลัก อาณาจักรสุโขทัย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอเมืองสุโขทัย เป็นเมืองประวัติศาสตร์ เป็นราชธานีแห่งแรกของไทย มากมายด้วยศิลปะวัฒนธรรม ช่างฝีมือ ประเพณีท้องถิ่น ทั้งเป็นศูนย์กลางย่านธุรกิจ ศูนย์กลางสินค้า อุปโภค บริโภค ศูนย์ราชการของจังหวัดสุโขทัย ซึ่งตั้งอยู่มีแม่น้ำยมซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัย การปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอเมืองสุโขทัย แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 10 ตำบล 97 หมู่บ้าน อำเภอเมืองมีสถานที่สำคัญ ทั้งทางวัฒนธรรม ปูชนียสถาน สถานที่ท่องเที่ยวชมธรรมชาติ และสวนสาธารณะ ได้แก่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่อยู่เคียงคู่กับสุโขทัยมาช้านาน คือจุดหมายในลำดับต้นที่นักท่องเที่ยวต้องเดินทางมาเยี่ยมเยือน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโก มีพื้นที่ครอบคลุมกว้างขวาง มีกลุ่มโบราณสถานที่กระจายอยู่ในเขตเมืองและรอบตัวเมือง ค่อนข้างสมบูรณ์ และได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวได้แก่ ทุ่งทะเลหลวง แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจ สวนหลวงเฉลิมพระเกียรติร.9 และศาลพระแม่ย่า อำเภอเมืองมีวัฒนธรรมท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันไป เช่น งานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ เป็นงานประเพณีที่จังหวัดจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกปี ณ บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ การลอยกระทงจุดประทีปโคมไฟ จุดตะไลไฟพะเนียง การละเล่นพื้นบ้าน ขบวนแห่ต่างๆ และระบำโบราณคดีชุดสุโขทัย แสดงออกถึงวิถีชีวิตของชาวสุโขทัยตามหลักศิลาจารึก ในบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมของโบราณสถานในบริเวณเมืองเก่าสุโขทัย นอกจากนี้ยังมีการแสดงแสง สี เสียง เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัย สังคโลก อัตลักษณ์ของเมืองสุโขทัย เรื่องราวของสังคโลกในจังหวัดสุโขทัย ที่สะท้อนภูมิปัญญาและศิลปะเครื่องปั้นดินเผา ของดีของเด่นที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น นำมาพัฒนาและต่อยอดสร้างรายได้อย่างยั่งยืน นับเป็นศิลปะและภูมิปัญญาการทำเครื่องสังคโลกของดีประจำจังหวัดสุโขทัย พระพิมพ์ขึ้นชื่อ เลื่องลือสุโขทัย อีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสุโขทัย คือศูนย์เรียนรู้บ้านพระพิมพ์ หรือบ้านพระพิมพ์ ลักษมณศิลป์ เป็นแหล่งเรียนรู้หนึ่งที่มีชื่อเสียงในเมืองเก่าสุโขทัย ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ประเพณีการแข่งขันเรือพายได้กำหนดจัดในช่วงเทศกาลออกพรรษา หรือเรียกว่าเทศกาลเทโวโรหณะ ณ บริเวณแม่น้ำยม ซึ่งเป็นงานประเพณีที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่ดีงามของอำเภอเมืองสุโขทัย หัตถกรรมจักสานจังหวัดสุโขทัย ต่อยอดภูมิปัญญาบรรพบุรุษที่บ้านศรีสุข หมู่ 5 บ้านหางคลอง ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย เป็นสถานที่สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นในการผลิตเครื่องจักสานผ่านงานฝีมืออันทรงคุณค่าที่อาศัยประสบการณ์เป็นระยะเวลานานกว่า 30 ปี งานแกะสลักไม้ของชุมชนเมืองเก่าสุโขทัย เป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมายาวนาน จากความรู้ด้านสถาปัตยกรรมไทย สู่งานหัตถศิลป์ไทย ด้านแกะสลัก ในชุมชนซอยไม้มรดกโลกสุโขทัย ยังคงรักษาการแกะสลักไม้แบบดั้งเดิมผสมผสานประสบการณ์และการแกะสลักอย่างงดงาม ทั้งนี้ อำเภอเมืองสุโขทัย มีหน่วยงานหลักที่สำคัญในการกำกับดูแลติดตาม และประเมินผลสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และในเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ถนนจรดวิถีทอง ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ซึ่งโดยมีผู้บริหารการศึกษา ดังนี้ นายวัลลภ วิบูลย์กูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 ประกอบด้วย นายวีระพุ่มไม้ นายสุรสิทธิ์เกตประสิทธิ์ และนายอารีวรรณชัย อำเภอเมืองสุโขทัย มีสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 จำนวน 26 แห่ง โดยมีประธานศูนย์ประถมศึกษาอำเภอเมือง คือ นางอุไรวรรณโพนาค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองเก่าศรีอินทราทิต และเลขานุการศูนย์ประถมศึกษาอำเภอเมือง คือ นายณัฐพลกลมกล่อม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ ศูนย์ประถมศึกษาอำเภอเมือง มีการจัดกลุ่มเครือข่ายออกเป็น 3 กลุ่มเครือข่าย คือ 1. กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนลุ่มน้ำยม มีประธานกลุ่มเครือข่าย คือ นายบุญเกิดเผือกใต้ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศ 2. กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนบ้านสวนศรีธานี มีประธานกลุ่มเครือข่าย คือ นางคัสราสำคัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ประชาสรรค์ 3. กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนรามคำแหง มีประธานกลุ่มเครือข่าย คือ นายภานุพงษ์ชูมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังทองแดง ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาของอำเภอเมืองสุโขทัย พร้อมขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามรูปแบบ SKT1 Happy Model ของนายวัลลภวิบูลย์กูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 ที่ท่านได้มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำตามแนวทางผู้บริหารงานยุคใหม่ในศตวรรษที่ 21 มีความรู้ทั้งทางทฤษฎี ทักษะ บทบาทหน้าที่ คุณธรรมและประสบการณ์ทางการบริหารการศึกษายุคใหม่ เพื่อนำพาสถานศึกษาในสังกัดให้ประสบผลสำเร็จ เกิดศักยภาพสูงสุดต่อวิชาชีพครู และการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีจุดเน้นการพัฒนา คือ กายภาพที่ดี สู่คุณภาพที่ดีขึ้น ทั้งนี้เพื่อมุ่งสู่องค์กรแห่งความสุขอย่างแท้จริง รักสุดหัวใจ สุโขทัยเขต1